3 2 1ตามด้วย4และ5นะครับ อันดับ1คุณประพลนะครับอันดับ2คุณมีนอันดับ3คุณชายอันดับ4คุณพนิษฐ์อันดับ5คุณ SM นะครับ อันดับ1ทำมาแล้ว18รอบอันดับ2 18ครับอันดับ3 17อันดับ4 17อันดับ5 17รอบนะ อันดับเปลี่ยนแปลงครับอันดับ1คุณประพลอันดับ2คุณชายอันดับ3คุณมินคุณมีนอันดับ4คุณพนิษฐ์อันดับ5คุณ SM หนุ่มจันทร์นะครับอันดับ1ทำมาแล้ว20รอบ เวลาผ่านไป15นาทีนะครับ3 1 2ตามด้วย4และ5เหมือนเดิมนะครับ
เกือบแล้ว เปิดออกมาติด